มื้อนี้ก็ตามเคยครับ ก็มาชมลานยาง ตลาดนัดลานยางคือเก่านะครับ ไปดูเลยครับผม อันดับแรกเจอพ่อใหญ่ปุ้ยก่อน ไปไหนมื้อนี้ได้มาหลายเติบเนาะ
ได้มาแปดสอบ
ได้มาแปดสอบ เอา พออยู่หลายมื้ออยู่เลยเนาะ
เออ ได้อยู่ประมาณ 10 มื้อละนอกนั้นก็เบิด
โอ้ 10 มื้อ มา เอา บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เอาไปผู้ใหม่มัน
เสริมสร้างไปเรื่อยๆ เสริมสร้างไปเรื่อยๆ รายได้ของเฮา
คุณลุงรับเงินหรือเปล่า
รายได้ของเรา สร้างรายได้กับยางพาราคุณน้อง มื้อนี้ได้หลายแน่เติบอยู่พี่น้อง ตั้งเอาขึ้นบ่ทันแล้ว ช่วงนี้ก็ฝนตก ก็กรีดกลางวันเอา แต่กลางคืนก็ฝนตกเนาะ มื้อนี้ราคายาง พาเบิ่งราคายางพี่น้อง ราคายาง ได้หลายเติบแล้ว ได้ละ ได้หลายเติบแล้ว ได้หลายเติบแล้ว ไปเรื่อยๆ เอาพี่น้องอย่าใจฮ้อน การทำงานแต่ละอย่างต้องมีความหวัง ขยัน สม่ำเสมอ อดทน พากเพียรเรียนรู้ เพิ่นว่า ทุกอย่าง ก็อาศัยประสบการณ์ อาศัยการเรียนรู้ ปุ๊บปั๊บเลยก็บ่ได้เนาะครับเนาะ ต้องพัฒนา คือยางเฮานี่แหละ เพื่อจะปลูกเพื่อจะได้ ต้องอาศัยความขยัน มุมานะอดทน ยางเพื่อสิได้ผลผลิตก็ปลูกได้อยู่ 7 ปีพี่น้อง 6 ปี ปีที่ 7 ก็เริ่มจะมีรายได้ คือเปิดกรีด ก่อนที่เปิดกรีดได้ก็ต้องบำรุงรักษาดูแล เอาใจใส่ สร้างด้วยใจ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก่อน บ่ทันครบอยู่ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ บ่ทันครบ <laughs> มื้อนี้มาสร้างรายได้บ่เจ้า พุ้นน่ะ รายได้เต็มเลย